สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกช่อง หวยเด็ดสองศรีทุกท่านนะครับสวัสดีครับผมสวัสดี วันที่30นะครับวันนี้วันที่30เดือน6นะครับ ก็เป็นเดือนสุดท้ายนะครับเดือนสุดท้ายของเดือน มิถุนายนนะครับมิถุนาวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นเดือน กรกฎานะครับก็ เดือนหน้าซึ่งเป็นวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่1นะครับนี่ครับวันที่1นะครับวันที่1เป็นวันที่ ใครหลายๆคนรอคอยแล้วก็ตัวผมด้วยรอคอยอยู่นะครับก็ วันนี้นะครับหวยเด็ดสองศรีก็เหมือนเดิมครับวันนี้ก่อนหวยออก1วันหวยเด็ดสองศรีก็จะมาสรุปหวยไทยแบบเน้นๆนะครับสรุปหวยไทยทั้งหมดนะครับที่ผมลงคลิปไปแล้วก็ เลขธูปเลขอะไรหลายๆอย่างนะครับก็เมื่อกี้เพิ่งสตรีมมิ่งสดนะครับไลฟ์สดเพิ่งเสร็จนะครับก็ เดี๋ยวก็มาสรุปให้ดูว่าเนี่ยตัวที่ชอบตัวที่จะซื้อตัวที่อะไรจะเป็นยังไงนะครับก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับใครกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ขอให้ทุกคนถูกหวยร่ำรวยนะครับผมบอกตรงเลยว่าทุกคนต้องถูกหวยร่ำรวยนะครับเพราะว่าใครถูกกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ถูกหวยทุกคนแน่นอนนะครับวันนี้ผมมีทีเด็ดมาฝากนะครับดูดีๆนะครับ ดูดีๆนะครับดูดีๆนะครับก็ ต่อเลยนะครับ ฝากนิดนึงนะครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วครับใช้วิจารณญาณของท่านในการรับชมด้วยนะครับ ผมไม่ใช่ผู้วิเศษนะบอกแล้วว่าไม่ใช่ผู้วิเศษก็เป็นคนธรรมดานี่แหละอ้วนๆตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยต้วมต้วมต้วมเตี้ยมนี่แหละ ก็ ไม่ได้ผู้พิเศษนะครับที่จะทำให้ท่านถูกหวยด้วยได้ตลอดนะครับก็ผมเอามาลงเนี่ยเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคุณเอาผมไปเปรียบเทียบกับเจ้าอื่นก็ได้เอาไปเปรียบเทียบกับความฝันที่คุณฝันหรือว่าทะเบียนรถทะเบียนบ้านหรือว่าอายุอย่างเงี้ย นะครับเปรียบเทียบเอานะครับก็ ส่วนตัวผมนะครับผมหวยเด็ดสองศรีแล้วก็โจ้สองศรีเนี่ยไม่สนับสนุนให้สมาชิกทุกท่านนะครับเล่นการพนันหรือว่าหวยใต้ดินใดๆทั้งสิ้นนะ เล่น ลอตเตอรี่หรือสลากกินแบ่งรัฐบาลแบบนี้เท่านั้นนะนี่ครับนี่ครับวันนี้มีทีเด็ดมาให้ดูนะครับนี่ มาเดี๋ยวมาดูเลยนะครับวันนี้ มีทีเด็ดอะไรมาฝากดีกว่ามีทีเด็ดอะไรมาฝากดีกว่าก็ก่อนอื่นสรุปก่อนนะสรุปผมจะแบ่งอย่างนี้นะ บนแล้วก็ล่างนะ ล่างแล้วก็บนนะครับสรุปก่อนนะครับว่าที่ผมลงไปมีอะไรบ้างนะครับผมสรุปล่างก่อนแล้วกันนะครับล่างก็จะมี ลงคลิปไปทั้งหมดประมาณ3คลิปนะครับ65 54 52นะครับเน้น5ครับผม เน้น5เน้น6เน้น7นะครับนี่ครับ ส่วนตัวต่อมานะครับบนนะครับสูตรบนนะครับบนรัฐบาลบนผมมีแค่นี้จริงๆนะไม่ลงเยอะนะครับหลายคนบอกลงเยอะก็บ่น ลงน้อยก็บ่นนะนะครับ ทีนี้มาดูนะครับมาดู การคำนวณก็จะมีผมลงบนไป2คลิปนะถ้าจำไม่ผิดมี2คลิปนะครับ098นะครับแล้วก็023 053นะครับ แล้วก็อีกคลิปหนึ่งก็จะลงไปที่958 968ครับนี่ครับ ตัวที่ชอบนะอยู่ในนี้หมดเลยมีแค่นี้แหละครับตัวที่ชอบมีแค่นี้จริงๆนะครับมีแค่นี้นะครับทุกท่านนะครับแล้วก็ ผมสตรีมมิ่งสดเมื่อกี้นะครับเป็นเลขธูปตาไข่นะครับตาไข่แห่งวัดเจดีย์นะครับ จุดธูปตาไข่ได้ก็จะเป็นเลขหามนะครับนี่ครับ เอาแน่เอานอนไม่ได้ครับรัฐบาลนี้นะครับตอนนี้ก็ตั้งแต่ โควิดมานี่ก็เลขสเปะสปะไปหมดเลยนะครับสเปะสปะมีงวดที่แล้วที่ผมคิดว่าเข้า ก็ยังถือว่าเป็นเลขที่สเปะสปะปะ161 1บน1ล่างนะก็ยัง นะครับก็ดีใจกับคนที่ถูกรางวัลงวดที่แล้วนะแต่งวดนี้ต้องเป็นของเราครับผมเนี่ยมาดูงวดนี้ต้องเป็นของเราเป็นของเรายังไงล่ะเหรอนี่ครับ สรุปให้ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้แต่ว่าทีนี้มาดูตัวที่ผมชอบนะตัวที่ชอบนะครับนี่ครับ ตัวที่ชอบ ตัวชอบนะครับตัวชอบนะครับตัวชอบจากที่การคำนวณแต่ว่าไม่ได้ลงคลิปนะกลัวใครหลายๆคนรำคาญก็เลยเอาลงไปแค่นั้นนะครับตัวที่ผมชอบนะก็จะเป็น30 40 50นะครับตัวที่ชอบนะครับ แล้วก็83 93แล้วก็6อะไรอ่ะ6 6อันนี้มันอยู่ในตัวนี้อยู่แล้วเนาะไม่ได้พูดถึงอันนี้พูดถึงนอกเหนือจากที่ลงคลิปนะ73ได้อยู่ประมาณนี้แหละ เลขที่ชอบนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม ผมสรุปตรงนี้แล้วกัน ผมได้เฉพาะดับล่างมานะงวดนี้ดับล่างนะครับดับล่างที่ผมคำนวณได้ก็จะเป็น8 1เท่ากับ9 2 7 2 9 บวก5เท่ากับ4นะครับ ดับล่างที่ผมได้ก็คือตัวนี้นะตัวนี้นะครับตัวนี้แต่ว่าก็ยังจะดึงดันที่จะเอาอยู่นะแต่ว่า มันดับจริงๆอ่ะต้องรอดูว่าจะมาหรือเปล่านะครับต้องรอดูว่าจะมาหรือเปล่า ส่วนเด่นบนเด่นล่างพูดผิดเด่นล่างก็จะเป็นเลข6กับเลข7นะครับเด่นเลข6กับเลข7เด่นล่างนะส่วนเด่นบนที่ผมได้นะเด่นบนที่ผมได้มาก็จะเป็นเลข เลือกไม่ถูกเลย0 0กับอะไรเดีย0กับ9แล้วกันนะครับเด่นบนล่างนะเด่นบนล่างนะครับ นี่ครับประมาณนี้เลยเลือกส่วนเลขที่จะไปซื้อนะครับเลขที่จะไปซื้อก็เขียนไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับเนี่ยบนที่จะซื้อจริงๆนะครับบนผมขอดูบนก่อนนะครับ109ครับ130 140 150แล้วก็ อะไรอีกที่คำนวณได้ก็จะมี อันนี้ตัวเน้นนะตัวเน้นตัวไม่เน้นก็จะเป็น098ครับ023 053 958มันเยอะไปปะเนี่ย <laughs> เลือกเอาที่ชอบเด้อพี่น้อง นี่ครับ ตัวที่ผมไม่เน้นจะมีติด5บนนะที่ผมไม่เน้นแล้วก็เลขธูปนะเลขธูปใส่ได้เลยนะ นี่ครับโอ้เยอะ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 จริงๆเล่นตัวละ10 บาทได้เลยนะมันเยอะมันเยอะ อันนี้ผมเน้นนะผมเน้น ตัวละ300แล้วกันนี่ครับ ผมเน้นตัวนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตัวเน้นก็ประมาณนี้เลยครับ ส่วนล่างเหรอ ส่วน2ตัวบนนะครับ2ตัวบนก็อย่างที่บอกครับ30 40 50ทำไมนั่นเหรอครับนี่ครับ ทำไมเดี๋ยวเหรอครับนี่ครับ130 140 150เนี่ยครับทำไมนั่นเหรอครับรางวัลที่1มันอยู่นี่ครับ มันอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ98 23 68 21แล้วก็22ครับนี่ครับ ตัวละ300ครับไม่กลับครับผม ตับจะแตก300ครับบนนะครับนี่คือบนนะครับ นี่ครับ ตามได้เลยนะครับนี่ครับ ใครชอบชุดบนนะชุดบนก็ประมาณนี้ ส่วนชุดล่างขยำทิ้งไปแล้วเฮ้ย ส่วนชุดล่างเดี๋ยวขอกระดาษก่อน นี่ชุดบนนะ ส่วนชุดล่างครับผมชุดล่าง นะครับตามนี้เลยครับ65 52 54ครับ63 68 69ครับ อ้าว ดับ9แล้วกูจับ9ทำไมวะเนี่ย <laughs> เขียนมาแล้วเอาเลย ค่าได้ไหมเนี่ยออกตัวนี้ซะละเฮ้ย นะครับ75 73 78นี่ครับตามนี้เลยมีแค่นี้เองที่จะเล่นนะครับ ตามนี้เลยครับบนล่างชุดบนล่างประมาณนี้เลยนะนี่ครับตามนี้ไม่น่าจะเยอะปกติผมใครมองว่าเยอะก็ตัดเล่นเอานะครับแต่ส่วนตัวผมก็ใส่ประมาณนี้อยู่แล้วนะครับส่วนตัวผมก็ใส่ประมาณนี้อยู่แล้วนี่ครับบนล่างนะครับ เห็นไหม ไม่เห็นใช่ไหม ทำไงถึงจะเห็นเนี่ยอย่างนี้เห็นหมดไหม เห็นหมดนะครับทำงี้โอเค โอเคเนี่ยครับประมาณนี้เลยนะครับที่สรุปนะส่วนตัวเน้นจริงๆนะครับตัวเน้นจริงๆผมจะดอกจันไว้ให้แล้วกันนะครับตัวเน้นผมก็เน้นตัวนี้ ตัวที่ดอกจันนะแล้วก็นี้ นี่ครับตัวเน้นนะตัวเน้นก็คือดอกจันสีแดงนะครับใครที่สนใจก็ ใครที่งบน้อยก็ตามตัวเน้นได้เลยนะครับส่วนใครที่ใส่ได้ก็ใส่ตามผมก็ได้นะครับตัวละ10 บาทแล้วกันนะไม่ต้องซื้อเยอะแบบผมนะอันนี้ผมเขียนเฉยๆนะผมไม่ได้ไปซื้อนะเขียนให้ดูเฉยๆนะส่วนตัวผมได้ลอตเตอรี่แล้วนะนี่ผมไม่ได้ซื้อนะนี่ส่วนตัวผมได้ลอตเตอรี่แล้วเด้อนี่ครับนี่ครับ ประมาณนี้นะครับ วางอย่างนี้ให้สวยแล้วกัน สวยหรือยัง อย่างนี้ได้ไหมอย่างนี้เนาะสวยกว่านะผมจะไปทำหน้าปกไม่ใช่อะไรหรอกนะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะส่วนใครที่ อยากได้สรุปแบบ Exclusive จริงๆนะครับแบบว่า ไม่เหมือนชาวบ้านไม่เหมือนอะไรก็จริงๆนะครับวันนี้ก็ถูก3ตัวตรงส่วนในส่วนของหุ้นไปแล้วนะครับ3ตัวตรงในส่วนของหุ้นนะครับก็ทักส่วนตัวมานะครับก็ มีให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับในกลุ่มนะครับก็ยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับอย่าลืมดูใต้คอมเมนต์ด้วยนะดูใต้คอมเมนต์ด้วยครับผมสวัสดีครับ